เดี๋ยวนี้เองติดโทรศัพท์ขนาดนี้เลยวะ
โอ้ยรุ่นนี้ใช้ได้ทุกอย่าง
เนอะ
ที่บ้านไม่มีทีวีแล้ว
เอ้าแกไปดูในโทรศัพท์เหรอ
ขโมยลัก ต้องดูในนี้เอา
เอ้ยมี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 ทีวีป่ะ
มีทุกอย่างซื้อหมูซื้อปลามานะมันต้องใส่ตู้เย็น
อ้าวไม่ใช่ไหนอะ
หมดนี่มันแช่เย็นเอง จะจีบหญิงเนี่ยเองต้องมีกาบมีกร
จริงเหรอวะ
เอ้าคำพูดเป็นกาบเป็นกรเวลาจีบหญิงเนี่ย
อืม
รู้เปล่าอ่ะลองซุดไม่นุ่นไม่นุ่นทางข้างเนี่ยลองลองจีบเขาดิลองจีบเขา
รักแม่นุ่น
มือไม้ต้องวางนี้ก่อนแล้ว ร้อน มือไม้ต้องวางงี้ แม่นุ่นเอ้ย
แม่นุ่นเอ้ยกินน้ำบ่อไหน
แม่นุ่นไม่ใช่งู
แม่นุ่นเอ้ย
อืมแม่นุ่นเอ๋ย
แม่นุ่นเอ้ย
ดูเท้าเจ้านะ
ดูเท้าเจ้านะ
สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้าน
นี่บอกตรงตรง
นี่บอกตรงตรง
ขาวกว่าหน้าฉันอีก
เอ้ยไปพูดอย่างนี้ผู้หญิงมันจะได้ใจดิ
เราต้องยอมทำต่ำไว้ก่อน
ไปยอมเป็นย่าให้ผู้หญิงมากินก่อน
มึงจะไปเป็นย่าทำไมเล่า ขอให้เถียงอะ เราทำตัวต่ำๆเอาไว้ผู้หญิงจะได้คิดว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบไม่มีอีโก้ เองรู้จักคำว่าอีโก้ไหม
อีโก้คือ
อีโก้คือเมื่อก่อนมันคือไอ้โก้พอมันโตเป็นกระเทย
เออ
จะเรียกว่าอีโก้ แต่นั้นไม่เป็นไร เองก็ต้องมีกราบมีกรอนแล้วก็มีอะไรเล่าของขำด้วย
อืม บรรพกบรรพับอะไรพวกนี้
และเองต้องหัดเดิน
โอ้ยกูก็เดินอยู่เนี่ย กูเนี่ยมาพลาดดิ
ลองเดินดิ ลองเดินดู เนี่ย ขามันเบียดกันน่ะ
ก็ขาอย่างนี้มันใหญ่ไง
อ่าก้าขาเลย อันนี้วะ เอาลองเดินดิ เอออย่างนี้ไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยงี้กูไปไหนกูต้องพกไอ้ติดตัวตลอดสิ
เออเนี่ย
มึงจะบ้าเลยอ่ะ
ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ยยิ้มโปรยยิ้มโปรยยิ้ม นี่นี่เขาเรียกว่าสายยิ้ม คำว่าโปรยยิ้มอ่ะโปรยยิ้มเราโปรยยิ้มนะ ก็ถีบหน้าหงาย โปรยยิ้มไง
ยังไงอ่ะ
โปรยยิ้มอ่ะ นี่โปรยยิ้ม โปรยยิ้มเออสะดุด ดีดีดี มองมองมองอย่ากระพริบตา ตามีเลสในหรือ ลืมที่ปากหมดพึมพำปะ อ่า สายตาอ้อนวอน สายตา
อาทิตย์หน้าที่หน้ากูไม่เอาหัวมาแล้ว
ไอ้โอ้ยมา